สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mike Vlog นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ For You Park บางนา วันนี้ผมจองโอมากาเสะที่เป็นครั้งแรกในชีวิตอีกแล้วครับ เป็นโอมากาเสะราเมงโอมากาเสะครับ ร้านนี้ชื่อว่าโมเดิร์นหรือโมเดิร์นนี่แหละ อะไรสักอย่างเดี๋ยวไปถามที่ร้านกันว่า ร้านเขาชื่ออะไรกันแน่ โอเค ผมจองไว้ตอน สิบเอ็ด โมงครึ่งตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงเวลาแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ผมถึงที่หน้าร้านของโอมากาเสะราเมงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะมีอะไรให้เราทานกันบ้าง ผมจองไว้เป็นคอร์ส เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ่อเน็ตแล้วนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเน็ตแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูที่ร้านกันเลยครับว่ามีเมนูอะไรให้เราทานกันบ้างครับ ตื่นเต้นสุดๆ ครั้งแรกในชีวิตเลย สวัสดีครับ จองราเมงโอมากาเสะครับ ร้าน Modan Japanese Restaurant ร้านนี้เขาขายราเมงนะครับ มีทั้ง à la carte แล้วก็โอมากาเสะครับ ถ้าหากท่านใดอยากจะทานราเมงโอมากาเสะต้องไปที่โครงการ For You Park บางนานะครับ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งเขาอยู่ที่เมืองทองครับ ที่เมืองทองจะไม่มีโอมากาเสะนะครับ จะมีแค่ à la carte เท่านั้นครับ แล้วก็โอมากาเสะราเมงมีหลายราคาให้เราเลือกครับ สามารถสอบถามแอดมินที่หน้าเพจ Modan Japanese Restaurant ได้เลยครับ ผมเข้ามานั่งที่ร้านเรียบร้อยครับ ร้านเขาชื่อ Modan Japanese Restaurant โอ้ว้าว บรรยากาศนี่ cozy อบอุ่น ร้านตกแต่งขาวๆแบบ feel ไม่ได้ตกแต่งเยอะนะครับ เวลาเข้ามานั่งแล้วเนี่ยรู้สึกอบอุ่นนะครับ feel บรรยากาศดีมาก นั่งหน้าเคาน์เตอร์เลย คอร์สราเมงโอมากาเสะที่นี่เขาก็จะเสิร์ฟมาทีละเมนู คือทำสดคล้ายๆ feel โอมากาเสะซูชินี่แหละครับ แต่ว่าเป็นโอมากาเสะราเมงเขาก็จะมาทำหน้าเคาน์เตอร์ให้เราดู แล้วก็ค่อยๆเสิร์ฟมาทีละเมนู สำหรับวันนี้ผมจองไว้เป็นคอร์สที่มี เจ็ด คอร์สนะครับ ชื่อว่า The Modan Experience เซเว่น Course ว้าว เมนูแรกของที่นี่เขาชื่อว่าราเมนรังนกแซลมอนยุเกะ โอเค เดี๋ยว มารอทานอาหารกันครับ ดูดีมาก น่ารักจังเลย อันนี้เส้นที่ร้านเขาทำเองนะครับ แล้วก็ข้างบนนี่คือ แซลมอนยุเกะ น่าจะเป็นแซลมอนที่หมักกับซอส แล้วก็ใส่วาซาบิ วาซาบิดองครับ โอ้ยดูเส้นนี่เหมือนจะ เอาไปทอด อันนี้เส้นเส้นเอาไปทอดใช่ไหมครับ ว้าว เส้นเอาไปทอดมาก่อนนะครับ เส้นนี่กรอบ แซลมอนมีความนุ่มแล้วก็มีรสคล้ายๆกับโชยุแล้วก็ดาชิดาชิออกกลิ่นปลาโอแห้งครับ แล้วก็วาซาบิดองนี่มันช่วยมาชูรสชาติของแซลมอนครับ อร่อยมากครับ ชอบที่เส้นแบบกรอบมาก เมนูต่อมา อันนี้เมนูชื่อว่าสุโกะอิไทยหมูกรอบถุงทองชาชูฟูกุจินซุเกะโอ้ชื่อยาวมาก เชฟเขาบอกว่าเป็นลักษณะน้ำซุปเป็นน้ำซุปออกสไตล์สุโขทัยครับ แล้วก็เส้นนี้ความพิเศษคือมีแค่ในคอร์สโอมากาเสะนี้เท่านั้นไม่มีขายที่หน้าร้านนะครับ อันนี้เชฟเขาราดซอสมิโซะแดงนะครับ บนเกี๊ยวเป็นสไตล์ไทยผสมผสานกับญี่ปุ่น อืมน้ำซุปนี่ออกเหมือนต้มยำเหมือนที่เชฟเขาบอกครับ คล้ายกับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้จะมีกลิ่นหอมมิโซะว้าว เกี๊ยวหมูถุงทอง ราดซอสมิโซะอืมอืมเกี๊ยวกรอบ เส้นเหนียวนุ่มอืมน้ำซุปอร่อยมาก สดชื่น มีความเปรี้ยวๆ กลมกล่อม คล้ายต้มยำ อร่อยมากครับ เขาจะมีเครื่องเคียงให้ทานนะครับ อันนี้เป็นยำสาหร่ายอืมแล้วก็แตงกวาดองอืม เอาละครับ คอร์สที่สาม ชื่อว่า Tomato มาเซเมนอิตาเลียน Parma ว้าว อันนี้ก็คือ Parma ham อันนี้สวยงามมาก ผมคิดว่าผมจะเอาทุกอย่างใส่ช้อน ผมรวมใส่ช้อนมาเลย อืม อืม กลมกล่อม Parma ham มีความเค็มๆ ซอสที่เขาใส่มาข้างล่างนะครับ มันทำมาจากมะเขือเทศ แล้วก็อะโวคาโดมันจะมีความเปรี้ยวๆ แล้วก็มันๆ Parma ham มีความหอม smoke แล้วก็เค็มอ่อนๆ อร่อยมากครับ แล้วก็มีกลิ่นเหมือนพริกไทยนิดหน่อยนะ อืม สุดยอด เมนูถัดมาอันนี้เป็นทัฟเฟิลโชยุกิวตันชาบูครับ น้ำซุปเป็นน้ำซุปทัฟเฟิลครับ แล้วก็ด้านข้างนี่คือกิวตันลิ้นวัว แล้วก็ดอกไม้ที่อยู่ด้านบนนี่คือแป้งราเมงนะครับ ทานได้ เมนูนี้ถ้าหากว่าท่านใดไม่ทานเนื้อจะเป็นอกเป็ดนะครับผม อกเป็ดซูวี โอเค อันนี้ผมทานเนื้อได้กินเป็นลิ้นวัวอืม หอมทัฟเฟิลในน้ำซุป อืม กลมกล่อมมาก มีความอูมามิดาชิกลมกล่อม โอ้ยลิ้นวัว ชิ้นหนามาก ให้มาสองชิ้นนะครับ อื้อหือโอ้อันนี้ดีมากครับ ลิ้นวัวนุ่มละลาย อืม แป้งดอกไม้ที่ท็อปด้านบนนี่เป็นลักษณะเหมือนอบมานะครับ โอ้โห อันนี้ดีสุดๆเลย อืม กลมกล่อมมาก ลิ้นวัวทำอะไรมาครับ ซูวี
ค่ะตัวนี้จะใช้เป็นตุ๋นค่ะทางร้าน
อ๋อ ตุ๋นนะครับ
ตุ๋นประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงเลยค่ะ
อ๋อ ลิ้นวัวที่ร้านเขาตุ๋น สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับ ถึงว่านุ่มละลาย คอร์สที่ห้าครับ อันนี้ฮันนี่กะโบชามิโซะยากิโทริ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นไก่ย่าง ซุปฟักทอง อื้อหือ อืม กลมกล่อมเข้มข้น อืม ผมว่ามันต้องทานคู่กับไก่ อืม เอาไก่ย่างลงไปดิฟ ลงไปดิฟกับซอสกับซุป อืม ไก่ย่างมีความกรอบๆนะครับ ไก่ย่างรสชาติ light ๆ texture กรอบ อืม น้ำซุปนี่ดีมากครับ เส้นเหนียวนุ่ม อืม อร่อยมาก
จากโหระพาอิตาเลียนค่ะสำหรับตัวนี้
สมุนไพรอิตาเลียนอะ อะไรอะไรอิตาเลียนนะครับ
ค่ะ โหระพาอิตาเลียนค่ะตัวนี้
อ๋อโหระพาอิตาเลียน
สำหรับคอร์สนี้ลูกค้าสามารถเติมเส้นแล้วก็เติมน้ำซุปได้ไม่อั้นเลยนะคะสำหรับคอร์สปิดท้ายของคาวค่ะตัวนี้
อ๋อ
แนะนำในการทานให้ลูกค้าราดน้ำซุปลงไปบนเส้นนะคะแล้วก็ทานอุนางิแยกนะคะตัวนี้
อืม
ทานให้อร่อยนะคะ
อันนี้เป็นคอร์สสุดท้ายแล้วครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งเป็นของหวานนะครับ เมนูชื่อว่าเพสโต้มิโซะอุนางิ น้ำซุปโหระพา โหระพาอิตาเลียน ว้าว อืม กลิ่นหอม น้ำซุปเติมได้ไม่อั้น แล้วก็มีอุนางิมาด้วยนะครับ ปลาไหลญี่ปุ่นย่าง ว้าว อืม <laughs> น้ำซุปแบบ กลิ่นหอมโหระพามาก แล้วก็มีความเข้มข้น ออกเชิงคล้ายๆ พวกผัดขี้เมาเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นโหระพา อืม แล้วก็อุนางิ เขาให้ทานแยกกันนะครับ ด้านบนอุนางินี่เป็น ขิงและกระเทียม ฝน ใส่มาด้วย อืม อื้อหือ ปลาไหลนุ่ม อันนี้เขาจะมีไอศกรีมชาเขียวและไอศกรีมนม นมสดฮอกไกโดให้เลือกนะครับ ผมเลือกเป็นนมสดฮอกไกโด แล้วก็เหมือนโรยผงชาเขียวแล้วก็บราวนี่นี่ ที่นี่เขาทำเองนะครับ โฮมเมด อืม อืม สดชื่น ทานเสร็จเรียบร้อยครับ อร่อยมาก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเน็ตแล้วนะครับ จริงๆที่ร้านเขามีหลายคอร์สนะให้เราเลือกนะครับ ของผมนี่ทานคอร์สเริ่มต้นครับ เจ็ด คอร์ส เก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ เก้า คอร์สนี่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วก็มันจะมี เก้า คอร์ส วากิว beef course นะครับ อันนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มี สิบเอ็ด คอร์สครับ อันนี้วากิว beef แล้วก็ซีฟู้ดคอร์สนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทุกราคานี่เน็ตแล้วนะครับ อร่อยมาก ร้านอยู่ที่บางนานะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ